เขานับยังอ่ะ เขานับยังอ่ะ
ได้แล้วค่ะ
อ๋อได้แล้วโอเค มากันแล้ว วันนี้ลมเย็นดี เมื่อคืนฝนตกวันนี้ก็เลยลมเย็นดีลมแรง สวัสดีครับ สองคนแหละ อ่ะ เชิญ ใครจะพูด พี่โรดพูดสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ อ่ะวันนี้ก็มีเวลาจริงๆเมื่อวานเนี่ยก็อยากจะไลฟ์แต่ก็มาติดเกี่ยวกับงานของเคอรี่มีปัญหาระบบเขาใช้การไม่ได้ก็เลยต้องมานั่งเขียน ที่อยู่เขียนพัสดุเองก็เลยทำให้ ไม่มีเวลาไลฟ์ก็จะมาไลฟ์วันนี้ต่อ วันนี้เราก็จะ มากัน2เมนูนะ
ค่ะ
เมนูอะไรบ้างครับ
มีชากรีนทีแอปเปิลกับชากรีนทีสตอเอ้ยลิ้นจี่ค่ะ
แอปเปิล ลิ้นจี่กับแอปเปิล
ค่ะ
โอเค ก็จะทำเกี่ยวกับคราวนี้ก็จะเป็นเมนูถุงกรองแหละ
ค่ะ
เมนูถุงกรองซึ่งเมนูถุงกรองเนี่ยน้ำชาที่ออกมาเราก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันจะมีความ
ความขุ่น
ขุ่นอยู่นิดนึงมันจะไม่โปร่งแสงเหมือนกับชงด้วยเครื่องเพราะชงด้วยเครื่องเนี่ยเวลาสกัดน้ำชาออกมามันจะไหลจากข้างบนลงข้างล่างมันก็ทำให้เกิดการกรองไปในตัวด้วยทำให้น้ำเนี่ยคุณภาพน้ำชาที่ออกมาเนี่ยมันมีความใสแต่ไม่เหมือนกับถุงกรองถุงกรองเนี่ยเราเหมือนกับการคนอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้ผ่านการกรองแต่ละชั้นแต่ละชั้นด้วยตัวมันเองมันจะออกด้านข้างของถุงกรองมันก็เลยทำให้มีความขุ่นนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากครับขออย่างเดียวให้ทำถูกต้อง รสชาติดีอร่อย นะ
ค่ะ
แค่นี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าและไม่งั้นเราก็จะ ไม่มีของที่จะขายกับเขาไม่มีของที่จะแข่งกับเขา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นคนที่มีของใช่ไหมวันนี้พี่แมทเขาก็จะปล่อยของน้องแมทเขาจะปล่อยของ อ่ะเชิญครับวันนี้ แก้ว16ออนกับ22ออนเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องความหวานก็ อยากจะให้แต่ละท่านน่ะแต่ละร้านน่ะไปปรับปรุงเอาอีกทีนึงนะเพราะอันนี้เป็น guideline เฉยๆพวกเราสอนเป็น guideline เฉยๆเพราะว่าแต่ละสถานที่เนี่ยความหวานมันไม่เหมือนกัน ก็เอามาตรฐานของพื้นที่ที่ตัวเองอ่ะชิมอยู่กินอยู่อันนั้นเป็นหลักส่วนจะเพิ่มหรือลดอะไรเนี่ยก็แนะนำให้ดูเฉพาะบุคคลของแต่ลูกค้าที่เข้ามาหน้าร้านของเรานะครับ แล้วก็เรื่องของตัวไซรัปนี่ก็เหมือนกัน ไม่แนะนำให้ใช้เยอะกว่านี้ไม่งั้นน่ะกลิ่นมันจะไม่เป็นแบบธรรมชาติ กลิ่นจะไม่เป็นธรรมชาติ มันจะเหมือนกับเป็นสารปรุงแต่ง ที่มากขึ้นแต่ถ้าหากว่าทำอย่างที่เราว่าเนี่ย มันค่อนข้างจะพอดีแล้วรสชาติได้กลิ่นได้ ก็จะมีความอร่อยนะครับอ่ะแล้วมีอะไรอีกเพิ่มเติม
ราคา
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ก็ถ้าเป็นแก้ว 16 ออนซ์ก็แนะนำให้อยู่ที่ 35-40 บาทค่ะ
อือฮึ
ถ้าเป็น 22 ออนซ์ก็ 40-45 ค่ะ
อือฮึ
แล้วแต่พื้นที่นั้นด้วย
โอเค โอเคเข้าใจตรงกันเนาะ
ค่ะ
ส่วนใครจะลดมากกว่านี้ก็อยู่ที่แต่ละร้านด้วยว่าร้านเราอ่ะมีค่าเช่าไหมมีค่าอะไรอื่นๆน่ะนอกเหนือจากนี้ไหมถ้าหากว่าไม่มีอะไรเราก็สามารถที่จะลดลงได้อีกอันนี้ก็ดูความเหมาะสมแต่ละพื้นที่นะครับ อย่าเอากฎกติกาที่เราอ่ะส่งมอบให้เนี่ยอันนั้นเป็นหลักเพราะนั้นมันก็ต้องมีความยืดหยุ่นมั่งนะครับโอเค เชิญ เมนูแรก
เมนูแรกเป็นแอปเปิลนะคะชากรีนทีแอปเปิล
แอป ชากรีนทีแอปเปิล
ค่ะ
เหมือนเดิมใช้ของ
ติงฟงค่ะ
ติ่งฟงนะครับ
เป็นสูตร 2 นะคะ
สูตร2ราคาถูก หาซื้อง่าย
ราคา
75 ใช่ 75แต่ละพื้นที่ไม่รู้นะก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้
75 ค่ะ ไซรัปเหมือนเดิมนะคะ 75 ml ค่ะ
75 75
75 ขีดนี้นะคะ 75
โอเคขอดูหน่อยครับ75นะครับ75 ml ต่อไป
ต่อไป น้ำร้อนนะคะ 20 ml ค่ะ
น้ำร้อน น้ำร้อนนี่เราต้องใส่นะทุกคนเราต้องใส่นะน้ำร้อนเนี่ย
ใช่
ถ้าไม่งั้นน่ะมันจะผสมกันยาก เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะใส่ไปทำไมนิดเดียวไม่ใส่ไม่ได้เหรอยุ่งเปล่าๆแต่จริงๆแล้วต้องใส่ ไม่งั้นมันจะผสมกันยากเวลาเราเสิร์ฟให้กับลูกค้า
น้ำร้อนนี่จะไปช่วยลดความเข้มข้นของไซรัปอะค่ะ
อ๋อครับ ต่อไป
ต่อไปกดน้ำร้อนก่อนนะคะ ถ้าเป็นอันนี้ ถ้าเป็นกดน้ำร้อน 125 ml ค่ะ ชากินที
จากนั้น ชากรีนที
1ช้อนพูนนะคะ
1ช้อนพูนประมาณอันนี้ถ้าใครใช้เครื่องเนี่ยใช้สูตรนี้ไม่ได้นะมันจะใช้ชาเยอะเกินไปมันจะเข้มข้นเกินไปอันนี้เฉพาะถุงกรองครับ
ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ถุงกรอง
อ่าฮะ
ใครมีเครื่องคนก็ใช้เครื่องคนคนได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ช้อนได้ค่ะ
ส่วนถุงกรองนี้ก็ควรจะแยกนะ
ค่ะ
ไม่ควรจะใช้ร่วมกันหลายๆเมนู
หลายๆเมนู
ของใครของมัน จากนี้เราก็พักก่อน เอาให้ลูกค้าก่อน โอเค อเมริกาโน่ใหญ่ไม่หวานบดกาแฟใหม่ๆ สักครู่นะครับเดี๋ยวขอ ทำเครื่องดื่มให้ลูกค้าก่อน อย่าลืมนะครับหลังจากสกัด น้ำกาแฟเสร็จหรืออะไรเมนูอะไรก็แล้วแต่เสร็จเดนน้ำทิ้งทันทีเพื่อทำความสะอาดหัวชงของเรา ใครที่ยังไม่มีเครื่องก็ดูการใช้งานเครื่องไปพังๆก่อนก็ได้นะครับเผื่อวันหน้าใช้เครื่องเราจะได้ใช้เป็น เชิญครับต่อไป เราตวง บอกก่อนเราตวงนี้ผสม น้ำร้อน
ตวงใช่ค่ะตวงไซรัปผสมน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะตัวที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่ได้เลย
เข้ามาตรงนี้ดีกว่าใส่น้ำแข็งเรียบร้อยครับ
ค่อยๆโรยนะคะ
SCB ล่มแน่เลย โอนกรุงศรีได้ SCB ไม่ได้ เมื่อวานกรุงไทยก็ล่ม
เสร็จแล้วครับ1แก้ว อันนี้ต่อไปแก้ว
22 ออนซ์ค่ะ
22 ออน
แก้ว 22 ออนซ์นะคะ ไซรัป 100 ml ค่ะ
ไซรัป เทให้ดูหน่อยให้เทให้ดูหน่อย ไม่ใช่เราขวดอะอย่างนี้
อ๋อ <laughs> แล้วก็น้ำร้อน 20 ml เหมือนเดิมนะคะ
น้ำร้อน20เพื่อลดความเข้มข้นจะได้ผสมกันง่ายอันนี้พยายามพูดให้เข้าใจกัน หลายหนหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมชา
จากนั้น ใส่น้ำร้อนก่อนค่ะ <laughs> น้ำร้อน
น้ำร้อน ใส่น้ำร้อนก่อน
150 ml นะคะ
150
ผงชากรีนทีนะคะ1ช้อนคูณเล็กน้อยนะคะ
หนึ่งช้อนพูนเล็กน้อยหนึ่ง แล้วก็
1/3ค่ะ
1/3ครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับย้ำอีกทีหนึ่งอันนี้กรณีที่เราใช้ถุงกรองจะต้องใช้เยอะกว่าเครื่อง
ถูกกองค่ะ
จากนั้น เราก็จะมากรองกับ
จากนั้น กรองนะคะ
หลังจากนั้นเราก็มาเตรียม น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ใส่นี่ไปก่อนขั้นแรก
ใส่หลับเราไปก่อนนะคะ
ครับ เพื่อมันจะได้แยกชั้นอย่างชัดเจน
แล้วก็ค่อยๆโรยตัวชาที่เรากรองไว้นะคะ
ได้แล้วครับ16 ออนกับ22 ออน จากนั้นเมนูต่อไปคือ
ชากรีนทีลิ้นจี่ค่ะ
ลิ้นจี่อธิบายนิดนึงอันนี้เผื่อคนที่เข้ามาดู ว่าไอ้ลิ้นจี่ทำไมต้องใช้สตรอเบอรี่มาตั้งคู่กันตรงนั้น
เพราะตัวสตรอเบอรี่นี่เป็นตัวที่เพิ่มสีให้กับลิ้นจี่
เราก็ใส่แค่นิดเดียว
นิดเดียวค่ะ
ฮะครับ เดี๋ยวลองดูกัน พอดีมีลูกค้าหน้าร้านครับ
สั่งได้เลยค่ะ ไม่หวานใช่ไหมคะ แก้วเล็กแก้วใหญ่คะ
อันนี้โกโก้อะไรนะ
โกโก้ไม่หวานเลยค่ะ ไม่หวานไม่ใส่นมแก้วเล็ก
แก้ว หรอแก้วเล็ก เมื่อกี้เราใช้โกโก้กี่ช้อนเนี่ย
3ช้อนค่ะ
3ช้อน โกโก้ไม่หวานไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่แต่โกโก้อย่างเดียว
ไม่ได้ใส่อะไรโกโก้อย่างเดียวเลยค่ะ โกโก้กับน้ำร้อน
เท่าที่รู้มานะว่า เมนูเนี้ยสำหรับคนที่ว่าทานไปแล้วทำให้ อารมณ์อ่ะผ่อนคลาย อันนี้เท่าที่รู้มา
เอาเลยไหมคะ
อ่ะเชิญต่อ ชากรีนทีลิ้นจี่
แก้ว ลิ้นจี่ แก้ว 16 ออนซ์นะคะ ไซรัป 75 ml ค่ะ
จากนั้นนี่เราก็จะใส่สีเข้าไปเพื่อให้มันดูสวยงามให้สมกับว่ามันเป็นลิ้นจี่
จากนั้น ใช่ค่ะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ
นิดเดียวครับนิดเดียว โอเคมีป้ายหรือยังมีป้ายหรือยัง <laughs> ทำงานไม่ทันเลยอ่ะ
น้ำร้อน 20 ml นะคะ
น้ำร้อน20ดูสีดูสีพอใส่ไปแล้วมันก็จะสีสวยขึ้น มันก็ดูไม่จืดชืดครับ เชิญ ชา
น้ำร้อนนะคะ 125 ml ค่ะ
125
ชากรีนทีอุ่นของคุณ แก้ว 16 ออนซ์
16 ออนถุงกรอง 1
อันนี้ ถุงกรอง
ขอย้ำหน่อยนะขอย้ำเยอะๆกลัวจะทำผิดพลาดกัน จากนั้นเราก็กรอง
ชา
หรือใครจะทำตรงนี้ก่อนก็ได้นะแล้วแต่ทำกองชาก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเตรียมอย่างอื่น
ใส่ไซรัปที่เราเตรียมไว้ลงไปในแก้วลงไป
ส่วนใครที่ใช้น้ำแข็งเกล็ดอะน้ำแข็งบดเนี่ยน้ำแข็งบดอะที่มีความละเอียดอะก็ ให้ดูความหวานอีกทีหนึ่งว่าประมาณไหน เรียบร้อย สวยครับสวยสวยมาก ต่อไป22 ออน
2 ออนซ์ค่ะ ไซรัปลิ้นจี่นะคะ 100 ml ไซรัปสตรอเบอรี่นะคะ 2 ช้อนค่ะ
2 ช้อน
น้ำร้อน 20 ml เหมือนเดิม
เหมือนเดิมน้ำร้อน20
ได้เลยนะคะ
จากนั้นเราก็เตรียมชาต่อ
เตรียมชาต่อนะคะ
ครับ
น้ำร้อน 150 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์ 1 ช้อนพูน
ถุงกรองเราก็ใช้1ช้อนพูนช้อนแรก
ช้อนแรก
ช้อนต่อไปเศษ 1/3ครับ
ต่อไปเศษ1ส่วน ลองได้เลยนะคะ ไซรัปลงไปในแก้วเลยนะคะ
จากนั้นเราก็โรย สังเกตดูนะเราจะใส่น้ำแข็งเยอะนะเพื่อเวลาเทชาลงไปมันจะได้ไม่ลงไปที่ตัวลิ้นจี่ ไม่งั้นมันจะแยกชั้นกันไม่ชัดเจน เสร็จแล้ว โอเคขอบคุณมากนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องเพิ่มความหวานถ้าหากว่าเพิ่มความหวานอย่าลืมนะครับน้ำพวกนี้เราไม่ต้องไปเพิ่ม เพิ่มอย่างเดียวคือน้ำตาลผสมไปกับตัว
ชากรีนที
ชากรีนทีตอนที่ว่าเรา
เรามา
สกัดเหลือแต่น้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วแต่แต่ละร้านเราต้องการค่ามาตรฐานของร้านเราอ่ะประมาณไหนเราก็เอาอันนั้นเป็นหลัก แล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกครับเพิ่มลดเอาตามลูกค้าแต่ละท่านเอาแต่ว่า อย่างแรกเลยคือหลักเราต้องมีมาตรฐานของร้านเราก่อนว่าจะใช้น้ำตาลที่เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ มีคนบอกมีคนถามป้ายเสร็จหรือยัง <laughs> ป้ายยังไม่ได้ทำเลยงานเยอะมากช่วงนี้ เดี๋ยวขอตอบคำถามครับ โอ้สวัสดีนะครับทุกคน ขออนุญาตไม่อ่านกลัวพลาดกลัวอ่านผิด มีป้ายหรือยังคะเดี๋ยวจะเร่งทำให้ครับป้าย ลิ้นจี่สีสวยน่าดื่มมากค่ะใช่ แค่เติม สีของตัว สตรอเบอรี่ลงไปแต่ถ้าหากว่าเป็นน้ำแดงเฮลบูบอยอ่ะก็เติมได้นะ แต่ว่ากลิ่นมันก็จะ อะไรอ่ะแปลกๆนิดนึงแต่ถ้าเป็นไปได้เอาตัวสตรอเบอรี่ดีกว่าของเขาดีกว่า ด้วยตัวไซรัปหวานอร่อยพอดีแล้วค่ะครับใช่ครับแต่ละพื้นที่แต่ถ้าหากว่าพื้นที่อย่างของผมเนี่ยหรือว่าทานหวานน้อยเนี่ยก็ กำลังดีครับสูตรที่ให้ไปอันนี้กำลังดี แต่ถ้าหากว่าต้องการหวานน้อยกว่านี้ล่ะ ทำไงครับพี่แมท
ลดไซรัปลงได้
ลดไซรัปลงนะครับ ลดไซรัปลงก็ยังหอม ก็หอมอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงมาก แต่อย่าลืมแล้วกันเรื่องการเติมน้ำอ่ะ20 ซีซีอันนี้น่ะดูแล้วมันเหมือนกับไม่จำเป็นนะ แต่จริงๆแล้วจำเป็นครับ ไม่เชื่อใครลองทำดูก่อนก็ได้ว่าเติมน้ำกับไม่เติมน้ำ แล้วลองดูลองคนดูมันจะมีความเหนียวความข้นที่ติดอยู่ก้นแก้วอันนี้ครับมันจะผสมกันยาก แต่โดยส่วนตัวของผมจริงๆนะผมชอบลิ้นจี่มันหอมหวานกำลังดีด้วยตัวเองชอบกินลิ้นจี่อยู่แล้วด้วย ครับใครจะซื้อฝากก็ได้ <laughs> ส่งที่อยู่บอกแมทน้องแมทได้เลยลิ้นจี่
ส่งมาหน้าร้านนะคะ
ส่งมาร้าน <laughs> ขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่รับชมกันมีอะไรก็ถามในไลฟ์เดี๋ยวงวดหน้าก็ เหลืออะไรอีก
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ หรือว่าใครทำก่อนก็ได้ก็โดยมากจริงๆก็ประมาณนี้แต่คนที่ทำถุงกรองก็ทำใจนิดนึงนะแล้วก็มันไม่ใช่ข้อติเยอะแยะอะไรมากมายเลยเกี่ยวกับสีของตัวชากรีนทีที่เราสกัดออกมาแล้วอะที่ว่ามัน ไม่ใสเท่ากับที่ว่าผ่านกับจากการสกัดจากเครื่องแต่อย่างน้อยเรายังได้ขายอย่างน้อยรสชาติมันก็ใกล้เคียงกันมากที่สุดสิ่งที่จะยอมรับต่อมาก็คือ ตัววัตถุดิบที่เราจะต้องใช้มากกว่าเครื่องแต่อย่างน้อยเราหาฐานลูกค้าได้เราค่อยๆเก็บเงินสะสมสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราก็ลงทุนซื้อเครื่อง ลงทุนซื้อเครื่องทีละตัว ลงทุนซื้อเครื่องทีละตัวก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะถ้าหากว่าเราเริ่มมียอดขายดีขึ้นเพิ่มด้ามชงอีกอันหนึ่งโดยที่ใช้เครื่องตัวเดียวถูกต้องป่ะแค่ ด้ามชง2อันก่อน แล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปอันเนี้ยมันอยู่แต่ละท่านแล้วว่า ท่านไหนมีความใส่ใจในการทำงานใส่ใจลูกค้าใส่ใจหน้าร้านใส่ใจวัตถุดิบต่างๆอ่ะมากน้อยแค่ไหนมันก็จะเป็นผลต่อยอดขายของแต่ละร้านเหมือนกันเพราะนั้นก็อยากให้คนทุกคนศึกษาให้ดีให้เข้าใจก่อนว่าเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใส่แบบนี้อย่างนี้ อย่าไปลัดขั้นตอนอย่าไปเอาอะไรที่มันสะดวกอย่าเอาอะไรที่มันง่ายอย่าเอาอะไรที่มันถูก ถ้าหากว่าเรามัวแต่คำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวเราเองเป็นหลักอะลูกค้าเขาจะไม่ได้อะไรกลับไป เขาจะได้น้ำที่ คุณภาพธรรมดาธรรมดาเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ติดใจอ่ะในคุณภาพสินค้าของร้านเราอันนี้ฝากไว้ให้คิดให้ด้วยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเรื่องจริงทั้งหมดที่ผมสอนไปมันคือประสบการณ์ที่ผ่านมาระยะเวลาก็10 กว่าปีแล้ว ที่ผมทำงานเกี่ยวกับ ขายน้ำนี่แหละเพราะนั้นอ่ะ มันก็เป็นสิ่งยืนยันว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จและร้านไหนถึงไม่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับตัวผู้ขายโดยตรงเลยครับวันนี้ประมาณนี้ก่อน นะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมน้องแมทไม่ดูให้เลย ยืนสวยอย่างเดียวเลย ลิ้นจี่ใช่ไหม <laughs> ส่งมาได้ ประมาณนี้สีสวยค่ะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าเจอกันใหม่ถ้ามีเวลา ช่วงนี้งานเยอะมากครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมกันครับ